นี้เรามาดู Solar Light ที่เอาไว้สำหรับยึดกับตัวบ้านหรือว่าเสาหรือว่ากำแพงครับ ตัวด้านหลังนั้นนะเขามีแป้นยึดอยู่ ก็เราสามารถตั้งเป็น pole มาก็ได้ ก็อันนี้ผมซื้อมาตอนนั้นมันสิบเอ็ดสิบเอ็ดอะหกร้อยกว่าบาท ก็ เขาบอกว่ามันความสว่างมันค่อนข้างโอเคอยู่ ก็มาพร้อมกับรีโมทชุดเนี้ย นะ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า ก็จะมีปรับความสว่างเข้มอ่อน แล้วก็ให้ทำงานแค่สามชั่วโมง เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าหมดไฟมันจะติดให้เองสามชั่วโมง แล้วก็ห้าชั่วโมงก็แปดชั่วโมงตามเวลากันไป ก็ปุ่มเปิดปิดอยู่นี่รุ่นอ่ารุ่นก่อนรีโมทมันจะปุ่มประมาณนี้แต่ฟังก์ชันมันมีอยู่คนละทิศละทางแล้วนะ อันนี้เขาอัปเกรดมาแล้ว อันนี้ก็ยึดกับ ไอ้ กำแพงได้เลย ใช้ปุ๊กเหล็ก ปุ๊กเหล็กก็ ขนาดทั่วไปอ่ะ ต้องใช้สว่านพวกโรตารี่ตัวใหญ่หน่อย เจาะแล้วก็ค่อยๆเอาค้อนทุบ ให้มันพ้นตอเหลือแต่ตอน็อตขึ้นมาค่อยขัน ผมยึดแค่สองรูก็น่าจะเพียงพอไม่ได้หนักอะไรมาก อตอนนี้ไฟกำลังชาร์จอยู่ เวลาชาร์จไฟมันจะกระพริบสีแดงปุ๊บ มันก็คิดว่าคุ้มค่าครับ ผมว่ามันน่าจะ cover area ตรงบริเวณนี้ได้เนี่ย คือส่วนตรงนี้มัน ไม่มีไฟอ่ะ มันไม่มีไฟผมติดตัวนั้นอันนึงอยู่ใต้หลังคาเนี่ย ก็เป็นอันเล็กๆ แต่คิดว่า มันก็จะได้แค่ช่วงนี้เอง แต่ด้านหลังเนี่ยมันไม่มี ตรงเนี้ย คือมันเป็นจุดอับ นะก็เลยต้องทำเพิ่ม ก็เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่